สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่กับส้มจี๊ดนะคะ วันนี้พามาชมรถหล่อๆกันอีกแล้วค่ะ คันนี้เลยกับ DBL XLT Gear Auto ค่ะ ยก หก นิ้วกันไปเลย แล้วก็ชุดเหล็กรอบคันนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของตัวรถนะคะ ชุดนี้นะคะแต่งชุดแฮมเมอร์ค่ะ พร้อมห่วงลากจูงนะคะ เหล็กสีแดงนะคะ ห่วงโอเมก้านะคะ กระจังด้านหน้าค่ะ เป็นกระจังโลโก้ม้ามาสแตงค่ะ ด้านข้างนะคะ เราก็สามารถจะเลือกสีได้ด้วยค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ มาดูไฟกันค่ะ ไฟคันนี้นะคะ ลูกค้าใส่เป็นไฟนะคะมาสแตงนะคะสาม step เลยนะคะ แล้วก็ไฟวงแหวน แล้วก็ไฟวิ่งค่ะ ส่วนด้านบนนะคะของตัวรถคันนี้จะสูงจริงๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ด้านบนติดเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ สีเดียวกับตัวรถสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ พร้อมกับรูปม้ามาสแตงค่ะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถูกไหมคะ <laughs> มาดูช่วงล่างกันค่ะ ชุดนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะ เป็นชุดยกของยูนิคอร์นนะคะ Gen สามค่ะ แผ่นปิดตรงนี้นะคะ ลูกค้าแจ้งสีได้นะคะ ตรงนี้เป็นสีดำค่ะ ขาเป็นสีแดงค่ะ เดี๋ยวมาดูชุดยกด้านข้างกันค่ะ นี่ ตัวชุดยกนะคะ เราก็ใส่โช้คนะคะ ปรับโช้ค เปลี่ยนโช้คสปริงนะคะ เข้าไปนะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ปรับปีกนกค่ะ ลูกค้า ใส่ปีกนกของยูนิคอร์นนะคะ ช่วงล่างปรับเปลี่ยนหมดเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าปีกนกนะคะ แล้วก็ใส่ตัวรองด้วยนะคะ โอ้โห คันนี้เรียกว่ายกแบบว่าสุดๆพี่ใหญ่นะคะ หล่อจริงๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ กับแม็กนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ แม็กหล่อๆแบบนี้นะคะ ออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่ค่ะ แม็กยี่สิบค่ะ ซีรีส์เบอร์ยางเขาเป็น แอล ที สองเก้าห้า หกสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะ ดูส้มนั่ง <laughs> ตัวพอกับล้อเลยนะคะ ตอนนี้ออฟลบยี่สิบสี่นะคะ ออฟเซ็ตลบลบยี่สิบสี่ ดูยังไง ดูจากด้านข้างที่เขาเว้าเข้าไปเนาะ center ตรงกลางเนี่ยค่ะ จะเว้าเข้าไปนะคะ ถามว่าทำไมรถ เอ่อ ที่นะคะยกแล้ว ร้อยยี่สิบนะ ทำไมควรจะใส่ลบ ออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะคะ เพราะว่ามันจะสวยแล้วก็จะรับกับตัวรถค่ะ สังเกตจากตัวนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าดูจากด้านหน้าตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะใกล้เคียงนะคะ กับตัวคิ้วล้อที่ออกมารับกันนะคะ มันก็จะดูสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ
ติดข้อ
ดำให้กับคุณลูกค้านะคะ รถเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ค่ะ เกียร์ หก สปีด ออโต้นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ กระจกข้างสีดำพร้อมไฟเลี้ยวแบบนี้แน่นอนค่ะ XLT นะคะ ราวหลังคากันสาดติดให้เรียบร้อยค่ะ บันไดข้างค่ะลูกค้า ติดให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นบันไดข้างแบบเหล็กค่ะ แข็งแรงนะคะ เป็นตัว ที ดับเบิลยู ไอ ค่ะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็เบ้ารองมือจับนะคะ สติกเกอร์ติดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ มาดูด้านท้ายตัวรถกันบ้างค่ะ อ่า ด้านบนนะคะก็ติดเป็นบาร์ของ Outlander ค่ะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี โอ อาร์ ตัวนี้เป็นบาร์เหล็กนะคะ แข็งแรงมากๆนะคะ ชุดนี้สติกเกอร์นี่ลูกค้าเลือกเองนะคะได้เลย ช่วงล่างด้านหลังนะคะ เราก็ใส่ใส่โช้คเป็นของ Profender อีกเช่นกันค่ะ รถยกควรจะใส่โช้คนะคะ เพราะเพื่อให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะเราใส่ไฟท้ายถอดไฟท้ายเดิมออกค่ะ เนรมิตนะคะ ให้เป็นไฟท้ายรูปตัว C แบบนี้ค่ะ หล่อมากๆเลย ตัว C สีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟตอนนี้ส้มเปิดไฟฉุกเฉินไว้นะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านท้ายนี้ค่ะ เราติดครอบนะคะ เรียกว่าครอบท้ายนะคะ กระบะไปนะคะ เป็นคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี Ford นี่ค่ะ ตัวนี้จะมีมิติของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นสี เอ่อ เรียกว่าอะไร สีดำทรายๆค่ะ อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำด้านค่ะ เว้าโลโก้ไว้นะคะ แล้วก็ส่วนชิ้นด้านล่างค่ะ จะเป็นกันชนเหล็กของ Hamer ค่ะ ชุดงานชิ้นนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะมีไฟนะคะ ตอนถอยให้ลูกค้าเป็น แอล อี ดี ด้วย ส่วนเซ็นเซอร์นะคะ เราก็ติดกลับเข้าไปให้คุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้งานได้ดี เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ดูสิส้มจะขึ้นรถได้ไหม <laughs> คันนี้ส้มจะขึ้นได้ไหม ขึ้นได้นะทุกคน อ่ะ ลองดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นได้จริงๆนะคะ ส้มสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ค่ะ แต่ก็สามารถขึ้นรถได้ปกตินะคะ คือถ้าลูกค้าที่ชอบวิสัยทัศน์การขับที่ รถสูงไปสายออฟโรดไปสายลุยเนี่ย ก็สามารถออกคันนี้แบบนี้ได้นะคะ เนรมิตให้ได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวให้ตากล้องพาชมด้านในตัวรถหน่อยดีกว่านะคะ อ่า เชิญเลยค่ะ ภายในของตัวรถค่ะ เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าค่ะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะคะ แล้วก็มีหน้าจอนะคะ ระบบปฏิบัติการ ซิงค์สามนะคะ มีระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินอัตโนมัติให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ หน้าจอแบบนี้เลย เป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ ลูกค้า เบาะนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังค่ะลูกค้า เบาะหนังนะ มาจากโรงงานเลย สามารถปรับระดับความสูงต่ำได้ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังได้นะคะ ค่ะสำหรับกุญแจนะคะ ก็ได้กุญแจรีโมทสองดอกกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ใช้งานง่ายๆเลยค่ะ ปลด เอ่อ ปลดล็อกล็อกรถนะคะ ถ้าไม่ใช้เราก็พับเก็บง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับรถ safety นะคะ ระบบ safety ปลอดภัยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แอร์แบ็กสองใบนะคะ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ระบบที่ช่วยถอนเท้าจากคันเร่งนะคะ เวลาเราขึ้นทางชันนะคะ ก็ safety เยอะเยอะมากมายเลยนะคะ ก็ใครอยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ DBL XLT นะคะ เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสน กับ สองพัน บาทคันนี้นะคะ ยก หก นะคะ ชุดแต่งเหล็กรอบคันเลยนะคะ ก็โทรเข้ามานะคะ สอบถามส้มจี๊ดได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย